คิดฮอดพวกเจ้าสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดดอกค่ะ โอ้ย มาคือสิไปเก็บแมงดาแท้เนาะบัดนี้ เห็นแมงดาย่างไปนำบ้าน เสียงกบดังออบแอบ ออบแอบ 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 กับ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  คิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีแม่ คิดฮอดครอบครัวเด้ ให้มันหมดหน้าซัมเมอร์ ลูกจะไปเมืองไทย ไปขอนแก่นบ้านเฮา ตุลุง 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 ขึ้นเครื่องบิน ปูนปูน ปูนปูน ไปประเทศไทย ขอนแก่นพุ้นเด้อีแม่ คิดฮอดอีแม่ คิดฮอดครอบครัว คิดฮอดหลาน อีน้องเฟิร์น อีน้องจอย คิดฮอดบักน้องตะ อีน้องบู ลูกสะใภ้ก็สิออกลูก พี่น้องเอ้ย ติดโควิด รอวัคซีนโดสที่ 2 ก่อน เดี๋ยวก็หลังซัมเมอร์ จะจัดการไปเมืองไทยแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้อยสิไปเก็บหญ้าหวานทางพุ้นเด้อ โอเคเนาะ หนูนาสวีเดนแฟนเพจก็สิเป็นเพจบ้านๆ ตามไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเอง มีเรื่องราวต่างๆ ก็นำมาเล่าสู่แฟนคลับแฟนเพจท่านผู้ชมฟังเนาะเจ้าค่ะ มื้อนี้บ่ได้เด้าเด้ อีแม่ก้อนคำหีดำปื้อๆ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้นางเอกมาเด้าข้างนอก ปะ เบิ่งตาหน้าเจ้าของเลยกระเบือ หน้าบานๆ หน้าใหญ่ๆ ไปเก็บหญ้าหวานทางพุ้นเด้อ ตัดคลิปแป๊บนึง โอเคนะเจ้าค่ะ ไปเก็บหญ้าหวานกันเด้อ จบจบ อุปซาลา อันนี้ถ้ามันเป็นตัว M แบบ ตัว M แบบนี้ก็เป็นตัว M ที่แบบว่าเป็นหม่องนัดพบกันไหมคะ นัดพบ ขับรถมาฝั่งพุ้นมาฝั่งพี้ เดี๋ยวกูถ่ามึงอยู่หม่องตัว M เด้อ ก็คือตรงหม่องที่พบเจอกัน มีตติ้งตัว M เพราะว่ามันหาที่จอดรถยากเนาะ มันหาที่จอดรถยาก สัญลักษณ์ของเขา ถ้าเป็นตัว M ก็คือเป็นตัวที่เขาสามารถกลับรถได้ เป็นที่สามารถกลับรถได้ นัดพบกัน เจอกันอยู่หม่องตัว M เด้อ เพราะว่าถนนอยู่เมืองนอก ถ้ามันแคบ หรือว่ามันหาหม่องกลับรถยาก จังซี้นะ เขาก็สิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้เป็นตัว M ก็ซั่นล่ะ เบิ่งยายนี ให้เสียงภาษาโดยยายนี โอ้ย ข้อยก็อยากมาถ่ายพวกเจ้าเห็นซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ผู้ละเห็นถนนหนทางสิ ข้อยก็คิดฮอดบ้าน เห็นขี้หินแห้งสิ คิดฮอด คือทึกทางเข้าบ้านเฮาแท้เนาะ เนาะ เสียงออมๆ อมลอม ร้องเพลงหมอลำไป โอ้ย นั่งก้มหน้าเศร้า ค้างเกยเข้า เอาไม้เขี่ยดิน ชาวบ้านเว้าให้ได้ยิน ทุกข์บ่สิ้นย้อนคิดนำผู้บ่าว อ้ายคนเฮือนไกล เห็นยามใดก็คอยซึมเศร้า ฟังเสียงแม่อ้อยกินข้าว มันเหงามาฮอดบ้านอ้าย เจ้าทุกข์เรื่องใด บอกอ้ายได้บ่นอนาง อ้ายขอช่วยเป็นกำลัง หาทางให้ทุกข์ผ่อนคลาย ถ้ารักถ้าเศร้า ที่เขาทำร้ายจิตใจ อยากหันมามองเคียงกาย เพื่อดวงใจเจ้าคืนมาบ้าง เนี่ยค่ะ ต้นหญ้าหวาน อุ้ย เฮามารอบนี้มันต้นใหญ่แล้วพี่น้อง มันต้นใหญ่แล้วมารอบนี้เนาะค่ะ นี่ หญ้าหวาน นี่แหละ เอาไปผัดละหวานจ้อยๆ อันนี้รู้สึกว่ามันจะโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จำได้บ่ที่ข่อยมาไลฟ์สดเมื่อนั้นตี 5 มันสิต้นเตี้ยๆ เนาะ อันนี้มันใหญ่แล้วอะ บ่ให้เห็นหน้าแม่ยายนี ที่ว่าบ่ให้เห็นหน้าแม่ยายนีนี่ บางทีข่อยก็อยากเฮ็ดคลิปแบบให้เห็นสิ่งของ สิ่งของเนี่ยคือจั่งต้นหญ้าหวานก็เห็นต้นหญ้าหวานไปเลย เห็นหน้ากันอยู่ดอก นำไลฟ์สดก็เห็นกันอยู่ดอก แม่อา อย่าเห็นซื้อคลิปหลายเนาะ เบื่อหน้ากัน ให้คิดฮอดกันโดนๆ แหน่ซั่นดอก เออ โอเค พะยะค่ะ ฮะ เห็นไหมคะนี่ ดอกมันสิเป็นสีเหลืองเด้พี่น้อง ดอกมันจะเป็นสีเหลือง มันจะมีสามแบบ ดอกเนี่ยมันจะมีสามแบบ ดอกบาน บางต้นก็เป็นสีออกส้ม ดอกลายๆ ส้มๆ เออ เนาะ นี่ค่ะ อุ้ย สะไคมาเอาแต่ตอนพุ้นเนาะพี่น้อง นี่ สะไคเอามาเอาตั้งแต่ตอนที่ข่อยมาตอนนั้นเนาะ เออ มันกำลังต้นอวบๆ แหม อันนี้มันเฒ่าแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็นี่ ยอดอ่อนๆ มันนะคะ พาพวกเจ้าออกมาเล่นซื่อๆ ดีละ ข่อยก็บ่ได้ วันนี้กินอะไรเหรอคะ วันนี้จะกินปลา นึ่งปลาเจ้าค่ะ นึ่งปลากับน้ำพริกจิ้มแจ่วนั่นแหละพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เสียดายจังเลย รู้งี้เก็บเอาตั้งแต่ตอนนั้นซะเลย ก็สิ้นเรื่อง อีนี่เอ้ย อ่อนๆ เก็บไปกินสำหรับพี่น้องคนไทยเจ้าค่ะ ให้พวกเจ้าได้เห็นนำซื่อนี่แหละค่ะ คิดฮอดบ้าน อ่อนๆ ฝรั่งเขาก็บ่มาเก็บไปกินดอก <laughs> มีแต่คนไทยเฮานี่แหละเก็บไปกิน ก็ข่อยนี่แหละ นี่ แต่ต้นมันเห็นปะ มันเป็นกอ เนี่ย กอมัน อันนี้ก็ข้าวฟ่างเขาดอกที่เฮ็ดขนมปัง โอ้ย แม่นหมดว่าแถวนี้มีแต่ข้าวฟ่าง นี่ต้นข้าวฟ่าง เต็มไปหมดเลยค่ะ ข้าวฟ่าง อ๋อ เห็นไหมเนี่ย หญ้าหวาน นี่เด้อ ผู้ใดเห็นแต่เขาเห็นหญ้าวงหญ้าหวาน เป็นจั่งใด แม่ใหญ่นี้นี่แหละ ต้นหญ้าหวานพี่น้อง บาง มัน แต่ว่าใน เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ ในกาแฟข่อยมันบ่ได้มีสารสกัดของหญ้าหวานนะ เพราะว่าบางคนจะแพ้หญ้าหวาน เฮาบ่ใส่หญ้าหวาน อุ้ย หม่องเก่านั่นแหละพี่น้อง ใกล้บ้านนี่แหละ ไปไกลบ่ได้ ขี่รถบัสตูดตูดตูดไป ไปซุ้มผอกซุ้มแพ ไปสีบุญหลอกสีบุญเลี้ยง ไปอุดงอุดร โอ้ย อยากกินข้าวเปียกก็อยากกิน โอ้ย อยากกินหมูยออุบลก็อยากกิน เป็นแนวอยากๆ คลิปนี้อาจสิบ่ได้เห็นหน้าแม่ใหญ่นี้ ก็คือจั่งว่าแหละ ให้คิดฮอดกันให้เห็นหน้าซุคลิปหลายเนาะ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บผักแป๊บ เก็บหญ้าหวานแป๊บนึง จะได้หลายปานใด อากาศ บรรยากาศน่าเสียตัวไหม บ่เสียตัว หัวตับหัวปอดมันละเฒ่าแล้ว ไป กลับไปหม่องเก่า <laughs> สวีเดน อากาศร้อนค่ะพี่น้อง อากาศร้อน มื้อนี้อากาศดีแน่จักหน่อยนี่ เนี่ย เมื่อวานนี่ฝนมันตก ฝนตกอยู่เมืองนอกก็ตก เพราะหิมฮีนี่ ฝนตกอยู่ที่เมืองนอกตกปีหนึ่ง ปีหนึ่งตกก็บ่ได้น้ำพอโอ่งเด้อค่ะ อยู่เมืองนอก ฝนตกน้ำปีหนึ่งนะก็บ่ได้พอโอ่งค่ะ ซิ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  ฝนตกเมืองนอกเลย อ่ะ ให้เห็นอีกก้อนได้ต้นหญ้าหวาน นี่จ้ะ ให้คนไทยป้าๆ น้าๆ เอื้อยพี่ๆ เบิ่ง นี่ละ นี่ต้นมัน นี่ละ อันนี้ นี่ สังเกตง่ายๆ หนึ่งดอก ดอกมันออกดอกมันก็จะเป็นสีเหลืองๆ ดอก อ่อนอ้วนรั่วไปผัดเรา ผัดกะแซ่บ อ้วนรั่วดีๆ ดอก อ่ะ ข้อยสิไปเบิ่งต้นข้างหน้าเด้อ โอเคเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็ได้ ไปหญ้าหวาน บ๊ายบาย ตัดภาพมา อันนี้มันชื่ออีหยังก็บ่รู้พี่น้องเด้อ ยายนี่ตัดภาพมามื้อนี้จากเก็บต้นหญ้าหวานนี่แหม มันคือถั่วแปบบ้านเฮาที่บู๊ไว้ข้างๆนี่แหละค่ะ ข้างๆแอเรียเจ้าของนี่แหละ 2 ทุ่มประเทศสวีเดนนะคะ 2 ทุ่มประเทศสวีเดนออกมาเก็บหญ้าหวาน แล้วก็ตัดให้มันเป็นคลิปเดียวนะคะ บรรยากาศสวีเดน ยุโรปก็สิแจ้งกันเบิดเนาะค่ะ อันนี้ถ่ายให้แฟนเพจทางเมืองไทยดู ให้แฟนเพจเจ้าของทางเมืองไทยเพิ่นเบิ่ง เอ้ย พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ เบิ่ง มันก็เป็นตากินแท้ ข้อยบ่รู้จักชื่อมันเด้อ ก็ซ่างหัวมันเถอะเนาะ มันก็สิเป็นตระกูลผักนั่นแหละเนาะ เออ นางเอกบ่รู้จักชื่อมัน เบิ่งไปเบิ่งมาก็มาคือยอดบักถั่วแปบบ้านเฮาแท้ อ่อนซ้อน สวยงามมากเลยเจ้าค่ะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ไป กลับบ้านก่อนเนาะ จุ๊บๆ ค่ะ 2 ทุ่มสวีเดน <laughs>